ทำความรู้จักอาจารย์แอนนิต้าโปเมส หมอดูชื่อดังที่สุดตอนนี้ ดาราไฮโซแห่ดูเพียบ เรียกได้ว่าเป็นหมอดูชื่อดังที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ที่ใครๆอยากจะเจอตัวมากที่สุด ก็คืออาจารย์แอนนิต้าโปเมส แม่หมอที่สามารถดูดวงได้หลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงจากวันเดือนปีเกิด ดูดวงจากศาสตร์ไพ่แม่มด หรือดูดวงจากใบชา ซึ่งก็มีดาราคนดัง ต่อคิวดูดวงทำพิธีเยอะมาก ว่ากันว่าทำนายอนาคตแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับตาเห็น แค่ได้ยินเสียง ก็ทำนายไปยันปู่ย่าตายาย สนนราคาค่าครูอยู่ที่ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่น บาท อาจารย์แอนนิต้าโปเมส เป็นที่รู้จักกันอย่างลับๆ ในวงการนักพยากรณ์ จากปากต่อปาก ถึงความแม่นยำในการทำนาย โดยจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โด่งดังเป็นพลุแตก ก็มาจากดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่ได้ออกมารีวิวในรายการดัง ว่าดูดวงแม่นมาก จนกลายเป็นกระแสในโซเชียล จนมีแฮชแท็กหมอดูต้นหอม ทำให้โซเชียลตามหาว่าเป็นใคร จนท้ายที่สุดต้นหอมก็ออกมาเฉลยเอง ว่าคืออาจารย์แอนนิต้าโปเมสต่อมาผู้จัดละครชื่อดังอย่างไก่วรายุทธมิรินทจินดา ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นลูกศิษย์และศรัทธาในตัวอาจารย์แอนนิต้า มีภาพพิธีรำบวงสรวง ที่มีอาจารย์แอนนิต้าเป็นผู้ทำพิธีให้ รวมถึงยังมีภาพของอาจารย์แอนนิต้าทำพิธี มีผู้จัดดาราเอสุภชัย และอ้ำพัชราภา จุดธูปเป็นประธานในพิธีอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเหล่าดารานักร้องมากมาย ยกให้อาจารย์แอนนิต้าโปเมส เป็นหมอดูประจำตัวที่คอยให้ความช่วยเหลือ ทำพิธีหนุนดวง เปิดอนาคต และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ลูกค้าของอาจารย์แอนนิต้าไม่ได้มีแค่คนในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีถึงนักการเมือง และมหาเศรษฐีรวมอยู่ด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ชื่อของแอนนิต้าโปเมสดังทะลุสุดขีดในตอนนี้ คือเรื่องราวของคุณปอย ที่ได้พูดถึงในรายการ The Ghost ในชื่อตอนที่ว่าทำไมดูเป็นคนดีจัง ที่ได้รับความนิยมถล่มทลาย จนต้องไปสืบว่าหมอดูขโมยดวงที่พูดถึงนั้นคือใคร ซึ่งก็มีคนโยงมาว่าคือหมอดูแอนนิต้าโปเมส โดยคุณปอยได้เล่าในรายการว่าได้เจอกับหมอดูคนนี้เพราะว่าเพื่อนแนะนำอยากให้คุณปอยมีหมอดูประจำตัว ซึ่งคุณปอยก็ได้ถูกชะตามาก เพราะเป็นผู้หญิงอายุเท่ากับแม่เราพูดจาดี ค่าดูดวงเมื่อสองปีก่อน ครึ่งชั่วโมง สามพัน บาท ปัจจุบันมีการอัปเดตราคา ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงคือ หนึ่งหมื่น บาท และต่อมาหมอดูก็ได้บอกคุณปอยว่ามีของจะให้ ให้มาเอาที่บ้านของหมอดู และเมื่อคุณปอยไปที่บ้านหมอดูก็พบกับสิงสาราสัตว์จำนวนมาก ทั้งหมา แมว เต่า แล้วหมอดูก็ดูดวงวันเดือนปีเกิดให้กับคุณปอย และบอกว่าคุณปอยนั้นเป็นคนดวงแข็ง จึงเอาหุ่นพยนต์มาให้ บอกว่าหุ่นนี้จะคอยคุ้มครอง ราคา เจ็ดหมื่น บาท แต่หมอดูคิดแค่ ห้าหมื่น บาท อยากได้อะไรก็ท่องคาถาและขอกับหุ่นได้เลย ในตอนแรกคุณปอยไม่รู้ว่าหุ่นพยนต์คืออะไร แต่หมอดูบอกว่าคือเทพ คุณปอยเลยเอาไปวางไว้ที่หัวเตียง รวมกับเทพอื่นๆ ต่อมาก็พบว่าหุ่นพยนต์ได้อยู่ที่พื้นรองเท้า คุณปอยได้ไปปรึกษาหมอดู หมอดูบอกว่าให้คุณปอยเรียกตนว่าแม่ และให้เรียกแม่ว่ายาย และยังบอกว่าจะยกมรดกให้คุณปอย เพราะว่าผูกพัน อยากให้ไปบ้านไปนอนด้วย แต่พอไปนอนที่บ้านนั้น คุณปอยกลับฝันเห็นวิญญาณอยู่รอบตัว และพระแม่ที่นับถือมาร้องไห้ ต่อมาชีวิตคุณปอยก็พลิกผัน จากขายของดีเป็นขายของไม่ได้ มีปัญหากับเพื่อน และไม่มีใครเข้าใจคุณปอย เท่าหมอดูคนนี้ หมอดูก็บอกว่ามีคนเล่นของใส่คุณปอย เป็นเพื่อนร่วมงาน และบอกลักษณะถูก ยิ่งทำให้คุณปอยเชื่อ หมอดูก็ให้โถหนึ่งใบ เพื่อดูดเอาสิ่งชั่วร้าย เวลาตีสามให้ปิดไฟกินของดิบจุดธูปหนึ่งดอก หันหน้าไปทางทิศใต้ และขอสมบัติ ซึ่งคุณปอยก็ได้ทำตาม แต่ของดิบที่กินก็คือแซลมอนซาซิมิ ซึ่งคุณปอยก็ได้ทำตามที่หมอดูบอกแต่ไม่เป็นผล เลยเอาไปปรึกษาหมอดูใหม่ หมอดูจึงบอกให้คุณปอยทานของที่ใหญ่ขึ้น เช่นวัว คุณปอยเลยกินซอยจุ จากที่ไม่เคยกินมาก่อน วันต่อๆมารู้สึกว่าทานไม่พอ ต้องทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในระหว่างที่ทำลูกค้าก็กลับมา พอทำพิธีครบเจ็ดวัน คุณปอยกลับมีอาการอยากกินเนื้อดิบเพิ่ม แต่ชีวิตกลับดิ่งลง หมอดูก็บอกว่าเป็นเพราะมีคนทำของใส่เพิ่ม ให้คุณปอยทำพิธีสะเดาะเคราะห์ สองแสน บาท และคุณปอยยังซื้อของมาบูชามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเขี้ยวหนุมาน ประคำจามรี และชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ทางด้านเพื่อนร่วมงานเห็น เลยนำคุณปอยไปรดน้ำมนต์ พระอาจารย์ก็บอกว่าคุณปอยไปรับของมาจากหมอผี คนที่ทำใส่คุณปอย ก็คือหมอดูของคุณปอย ให้คุณปอยเอาไปไว้ที่วัดทางภาคใต้ เพราะดวงคุณปอยโดนฝังกลบที่นั่น ถ้าไม่รีบคุณปอยจะตาย หมอผีเขาเล่นดวงคุณปอยเอาไว้ เพราะเขาอยากได้ดวงของเรา อยากได้เงินทองและความสำเร็จ และหลังจากนั้นคุณปอยก็ไปบ้านหมอดู แต่กลับรู้สึกมึนหัว เวียนหัวอยากจะอ้วก หมอดูก็เข้ามากอด และชวนไปล้างป่าช้า เอาดวงวิญญาณมาเป็นบริวาร จะมอบเรือนไทยให้คุณปอย ตกกลางคืน คุณปอยฝันเห็นตัวเองอยู่ในเรือนไทย มีหมอดูบอกให้คุณปอยกินอาหารข้าวหวาน มีเพื่อนตะโกนเรียกบอกให้คุณปอยลงมา แต่ไม่เห็นบันได คุณปอยเลยกระโดดลง แล้วเพื่อนก็โทรมาบอกว่า เพื่อนก็ฝันว่าเห็นปอยในเรือนไทย กำลังจะกินของเซ่นไหว้ ทำให้คุณปอยรีบไปทางภาคใต้ และเอาของที่ได้จากหมอดูไปวางไว้บนเขา ในตอนแรกคุณปอยหาทางขึ้นเขาไม่เจอ จนเพื่อนต้องยกมือไหว้ขอเปิดทาง แล้วก็เจอพระธุดงค์ พระธุดงค์บอกว่าให้เอาของมาไว้ที่นี่ และหมอดูคนนี้กำหนัก สัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ก็เป็นสัตว์พิการ ซึ่งเลี้ยงไว้เพื่อรับเคราะห์แทน ตอนนี้มีปอบมาสิงตัวคุณปอย ทำให้คุณปอยกินแต่ของสด ดวงของคุณปอยแรงมาก หมอดูตั้งใจเอาคุณปอยไปเป็นบริวาร เอาไปไว้ในศาลให้คนกราบไหว้บูชา จากนั้นพระก็ให้น้ำคุณปอยดื่ม คุณปอยก็อาเจียนออกมาเป็นขี้เถ้า แล้วก็เป็นลม ตื่นมาอีกทีอยู่ที่ศาลาวัด แต่ทางวัดกลับบอกว่าที่นี่ไม่มีพระธุดงค์นอกจากนี้ นับฉัตรนันท์หลานของแพทณปภา ยังเคยออกมาเล่าด้วยว่า นับและแพทณปภาเป็นคนที่ชอบดูดวง แพทณปภาเคยไปดูกับหมอที่เดียวกับปอยหนึ่งครั้ง แต่หมอดูบอกให้แพทเอาดินที่บ้านมาให้ดู ถึงจะดูได้ แต่แพทไม่ได้เอาไป เลยไม่ได้ดูต่อ แต่ทางหมอดูก็ให้หวยถูกมาหนึ่งงวด เพราะตอนนั้นเล่นน้อย และบอกว่าที่บ้านมีต้นไม้อายุร้อยปี ส่วนนับไปดูกับหมอคนนี้สามรอบ และหมอดูสามารถทำนายตรง เรื่องพี่สบาย เจ้าที่เก่าที่ออฟฟิศที่ไม่มีใครรู้ เวลาขอยอดกับพี่สบาย นับก็ไม่ได้บอกใคร แต่หมอดูกลับรู้ และบอกว่าให้นับไปไหว้พี่สบาย นอกจากนี้นับยังบอกว่าวิธีการดูของหมอคนนี้คือเป็นศาสตร์แม่มด จะใช้วิธีการดูกากชาสำหรับไพ่แม่มด และมีใบเซอร์จากต่างประเทศ นับยอมรับว่าหมอดูดูแม่น แต่ไม่ได้ดูต่อเพราะราคาสูง และนับก็มีหมอดูประจำอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม หลังจากที่คุณปอยออกมาเล่าเรื่องนี้ และกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ จนทำให้แฮชแท็กทำไมดูเป็นคนดีจัง ติดเทรนด์แพลตฟอร์ม X และสำหรับหมอดูแอนนิต้า โปเมส ก็ได้ทำการปิด เฟซบุ๊ก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว